สวัสดีค่ะ ทางสถาบันฝึกอบรม Top Pro นะคะ เรามีกิจกรรมอบรมฟรีได้แก่หลักสูตร Presentation by Canva นะคะ
อบรมที่นี่ก็ได้ความรู้แล้วก็ได้นำไปปรับใช้ในการทำงานมากขึ้นค่ะยิ่งแบบเราจะต้องเป็น HR แล้วเราก็ต้องทำนำเสนอ present อะไรอย่างเงี้ยค่ะชอบหัวข้อที่ได้มาเรียนเลยก็เป็นในของของ Canva ค่ะ
คือโดยปกติแล้วอะเรามีพื้นฐานเบื้องต้นนิดหน่อยแต่ว่าเนี้ยมีการแบบว่าเพิ่มเติมในส่วนของเนื้อหาอย่างอื่นมากยิ่งขึ้นค่ะก็คือชอบมากค่ะในการนำไปปรับใช้เนาะเรามีการนำไปทำในส่วนของการรับสมัครพนักงานเพื่อให้ได้ข้อมูลที่ครบถ้วนมากยิ่งขึ้นค่ะ
คือต้องออกตัวไว้ก่อนเนาะว่าเราไม่ได้มีความรู้ ในทางด้าน Canva นี้เลยนะคะ ก็เลยมาหาความรู้ในส่วนของเรื่องการทำ Presentation ตรงนี้อะค่ะ อาจารย์สอนดีแล้วก็ทีมงาน
ดีมากเลยค่ะ
support ดี ตรงเนี้ยก็จะเอาไปต่อยอดในส่วนของเรื่องการทำประชาสัมพันธ์ ให้กับพนักงานเข้าใจง่ายขึ้น น่ารักขึ้น สวยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หลักสูตรด้านนี้นะคะ เป็นหลักสูตรฟรีสำหรับ member ของทาง Top Pro เท่านั้นนะคะ หากท่านไหนสนใจนะคะ สามารถสมัครได้ที่หน้าโปรไฟล์ของเราได้เลยนะคะ กดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะ